วิธีสร้างตะกร้า TikTok Shop อย่างง่ายนะคะ ด้วยมือถือเครื่องเดียว แล้วก็ใครที่เพิ่งเปิดช่อง TikTok วันนี้เลยนะ ก็มีตะกร้าได้เลย เปิดร้านขายของได้เลยด้วยรู้หรือเปล่า แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคและเคล็ดลับดีๆแบบนี้ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เรามาที่การดาวน์โหลด TikTok นะคะ ก็คือพูดง่ายๆ ให้เรามาที่แอปพลิเคชันในมือถือของเรานะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดคำว่า TikTok Seller นะคะ TikTok Seller เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เรา ลงทะเบียนด้วย อีเมลหรือเบอร์โทรนะคะ อีเมลหรือเบอร์โทร หรือจะกดเชื่อมกับช่อง TikTok ของเราก็ได้ แต่ว่ายังไม่แนะนำนะ ให้แนะนำว่าอีเมลหรือเบอร์โทรนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ขั้นตอนที่3เนี่ยให้เราใส่รายละเอียดอีเมลหรือเบอร์โทรเสร็จปุ๊บเนี่ยกดลงทะเบียนได้เลยนะคะ พอลงทะเบียนเสร็จเนี่ยเขาจะให้เราเชื่อมช่องของเราตรงนี้เราค่อยกดเชื่อมช่องนะคะ เสร็จปุ๊บข้อที่ 5 นะคะ ก็คือมาตั้งค่าข้อมูลในช่องของเราให้เรียบร้อย เขาก็จะมีให้เราใส่บัตรประชาชนยืนยันตัวตนนะคะ หรือถ้าใครอยากรับเงินเข้าบัญชีบริษัทก็ให้ลงทะเบียนเป็นแบบรูปแบบบริษัทได้เลยนะคะ ง่ายๆนะคะ แล้วก็ สุดท้ายนะคะก็เป็นการกรอกข้อมูลต่างๆ หรือที่อยู่อะไรต่างๆนะคะ ในการจัดส่งก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วประมาณนี้นะคะ แต่ที่กำลังจะสอนในการเชื่อมตะกร้าขึ้นหน้า TikTok ของเรานะคะ ก็คือให้เรามาที่ TikTok Seller นี่แหละค่ะ เสร็จปุ๊บนะคะ ให้มาตรงคำที่ว่าตั้งค่าค่ะ แล้วก็มาคำว่าบัญชี TikTok ที่เชื่อมโยง ตรงนี้แหละค่ะจะเป็นการเชื่อมโยงระหว่างตะกร้าสินค้าเข้าไปในช่อง TikTok ของเรา จะมี 2 แบบนะคะOfficial Account เนี่ยจะเป็นการเชื่อมแบบ ทางการ ถ้าเราเชื่อมอันนี้เราจะไม่สามารถรับค่านายหน้าจากตะกร้าของร้านอื่นๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้เชื่อมเป็นบัญชี Marketing นะคะ บัญชี Marketing เนี่ยเราจะสามารถเชื่อม TikTok ได้ทั้งหมด 4 ช่องเลย คือมี 1 ร้านของเรานี่แหละ แต่สามารถมีตะกร้าไปเชื่อมกับ TikTok เราจะมีกี่ช่องก็ได้ เชื่อมได้แม็กซ์สุด 4 ช่องนะคะอ่ะและวิธีเชื่อมทำยังไง กดเชื่อมโยงตรงนี้ได้เลยค่ะ นะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เรามาที่ช่องของเราเองเนาะสังเกตง่ายๆว่าช่องนี้จะยังไม่ครบ 1,000 คนใช่ไหมคะ ปกติ 1,000 คนถึงจะสร้างตะกร้า TikTok Shop ได้ถูกต้องไหมคะ แต่อันเนี้ยต่อให้วันนี้เราเปิดมามีศูนย์ผู้ติดตามเนี่ยเราก็เปิดตะกร้าได้ สังเกตนะ ตอนนี้ยังไม่มีตะกร้านะคะ ด้านบนอ่ะให้เรา Copy ชื่อตรงนี้ให้ตรงนะคะ เน้นว่าให้ Copy ดีกว่าเดี๋ยวจะไม่ตรงนะคะ เสร็จปุ๊บเอามาใส่ที่ TikTok Seller ของเราตรงนี้นะคะ ที่เราเปิดไว้ตรงเมื่อสักครู่ แล้วก็ส่งคำเชิญนะ เสร็จปุ๊บเท่านี้เสร็จแล้วรอคำเชิญ คราวนี้เราก็มาที่นี่เลยค่ะ มาที่ TikTok ของเราเสร็จปุ๊บให้เรามากดกล่อง ขาเข้านะคะ จะมีคำแจ้งเตือนมาตรงนี้ค่ะ นะคะพอคำแจ้งเตือนมาตรงนี้เขาจะขอให้เราเชื่อม แล้วก็แค่กดเชื่อมต่อแบบนี้นะคะนี่ร้านของเจ้าแม่ไอทีค่ะขอเชื่อมกับบัญชี TikTok ชื่อช่องนี้ก็ตอบรับคำขอไปได้เลยเชื่อมโยงแบบนี้เลยนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นการเชื่อมตะกร้าค่ะตอนเชื่อมเสร็จใหม่ๆเนี่ยทุกคนจะบอกว่าทำไมมันยังไม่ขึ้นให้เราสวิตช์นะคะถ้าเรามีช่องอื่นเนี่ยให้เราสวิตช์ออกจากช่องนี้ไปก่อนหรือถ้าเรามีช่องเดียวให้เราออกจากระบบแล้วเข้าใหม่นะคะแล้วเข้าใหม่เดี๋ยวสวิตช์กลับไปที่ช่องที่เราเชื่อมตะกร้านะคะ มาแล้วค่ะนี่ค่ะตะกร้ามาแล้วนะคะเห็นไหมคะคราวนี้เราก็เข้าไปสู่ระบบนะคะที่อนุญาตนะคะก็คือ นี่เลยร้านของเรานะคะเราก็ลงสินค้าจาก seller นะคะเนี่ยตรงเนี้ย ลงสินค้าจากตรงนี้เลย seller ของเรานะคะเพิ่มสินค้าอะไรยังไงคือลงง่ายๆเลยค่ะลงง่ายมากๆเนาะใส่รูปใส่ชื่อนะคะใส่คำอธิบายใส่หมวดหมู่ใส่วิดีโอได้ใส่ราคาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะใส่หมดแล้วก็กดเผยแพร่นะคะสินค้าก็จะโชว์ที่ตรงนี้เลยร้านของเรา แล้วเราก็กดเพิ่มไปเลยค่ะอยากได้สินค้าอะไรไปอยู่หน้าร้านของเรากดเพิ่มไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปดูที่หน้าร้านเลยค่ะว่ามาไหมนี่มาหมดเลยเห็นไหมคะหรืออีกแบบนึงคือการที่อยากรับค่านายหน้านะคะก็คือให้มาที่นี่เลยค่ะตลาดสินค้าเป็นการเอาสินค้าจากร้านของคนอื่นแบบนี้นะคะ มาใส่ในหน้าร้านของเราซึ่งจะสังเกตง่ายๆว่าเขาจะให้ค่านายหน้าเราตัวสีแดงนี่นะคะตัวสีแดงนี่คือค่านายหน้าแนะนำคือ 30% แล้วเราค่อยกดมานะคะเราจะได้กำไรเยอะๆหน่อยแต่ราคาขายคือตรงนี้นะค่านายหน้าที่เราจะได้ก็คือเป็นตัวแดงตรงนี้ถ้าเราอยากอันนี้นะคะอยากได้อะไรดีสมมติว่าเป็นอันนี้นะคะเพิ่มเข้าไป แค่นี้นะคะจริงๆถ้าเพิ่งเปิดใหม่ต้องสร้างชื่อนามสกุลให้ตรงก่อนนะคะก็ใส่ชื่อนามสกุลเสร็จปุ๊บส่งปุ๊บเพื่อจะรับค่านายหน้านั่นเองแล้วตัวสินค้าตรงนี้นะคะจะมาโชว์ที่หน้าร้านของเราแบบนี้ค่ะใครกดสั่งจากหน้าร้านเราเข้าไปเราก็จะได้รับค่านายหน้าเท่านี้แหละค่ะเรามีตะกร้าสินค้าหน้าร้านของเราแล้วก็ทำรายได้นะคะเข้ากระเป๋าได้เลยจ้า
เป็นยังไงคะ ง่ายใช่ไหมแล้วก็ขายของได้เลยวันนี้เนาะใครชอบเคล็ดลับและเทคนิคดีๆแบบนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีกันบ้างนะ แล้วก็อย่าลืมกดบันทึกไว้สำหรับจะได้มาทำตามกันทุกๆขั้นตอนนะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆที่ยังไม่รู้เทคนิคอันนี้ด้วยนะคะ